สวัสดีค่ะ Attha Academy ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการลบปฏิทินออกจาก GoogleCalendar ผ่านมือถือ Android นะคะ ขั้นตอนค่ะ ก็คือเข้าไปใน Google Chrome หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์อันนี้นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลย เหมือนตอนสร้างหมวดหมู่นะคะ Search ค่ะ เข้าไปที่ GoogleCalendar แล้วก็ Login Gmail ตัวเองให้ปรากฏเป็นหน้าตา GoogleCalendar แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้กดหรือว่าแท็บไปที่หน้าจอตรงปฏิทินที่เราต้องการนำออกอย่างเช่นตัวอย่างนี้ ต้องการเอา MySecretsCalendar ออกสมมติว่าหมดอายุแล้วหรืออะไรนะคะ แล้วก็แท็บไปที่กากบาทตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเอาปฏิทินนี้ออก แล้วก็ remove calendar หรือว่านำปฏิทินนี้ออกได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการลบหมวดหมู่ แล้วก็ข้อมูลต่างๆในปฏิทิน MySecretsCalendar นี้ออกไปจาก GoogleCalendar ของเราแล้วค่ะ